ไหนโนไหนโน ตั้งโถ สวัสดีครับบ้านปัญญาสร้างอาชีพนะครับคลิปนี้ผมจะพามาแกะกล่องเครื่องผสมแป้งนะครับ ไปดูกันเลยครับครับ เครื่องผสมแป้งที่ซื้อมาก็จะเป็นยี่ห้อ Electrolux เนาะ ผมกดสั่งใน Shoppee นะครับมันจะราคาประมาณ 1,300 กว่าบาทรวมค่าส่งแล้วก็ไม่เกิน 1,500 ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะบับเบิ้ลก่อนนะครับ โอเค แล้วอุปกรณ์ในกล่องนะครับ เราก็จะได้ที่เห็นก็ตรงนี้ เป็นตะกร้อ ใช่ไหม มี2ชุดครับ มีอันนี้ น่าจะเอาไว้นวดแป้งทำพวกขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อีกอันนึงก็คืออันนี้ฮะ เอาไว้อันนี้เราจะใช้ตัวนี้ผสมแป้งของเรานะครับ ออกมา นี่ฮะ ไหนโนไหนโน อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นฐานมันเนาะ ฐาน เอาไว้ใส่เนี่ยเอาไว้ตั้งโถ ตัวนี้โถผสมเป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยโหน้ำหนักใช้ได้เลย โถผสมสแตนเลส ตัวก่อนที่ผมเคยใช้โถนี้มันจะเป็นพลาสติก อันนี้เป็นสแตนเลสนี่ดูดีเลยล่ะ มีปุ่มกดขึ้นกดลงเนาะ แล้วก็สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะมีจุก เนี่ยดูดไว้ดูดพื้นเนี่ย ไว้ดูดพื้นได้ด้วย เวลาที่เราตั้งลงไปมันจะดูดกับพื้นเลยนะ ดูดกับพื้นนะก็จะไม่โยก นะฮะ อีกอันหนึ่ง ก็จะ เป็นเครื่องนะครับ เครื่อง อันนี้ลงก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องผสมนะครับ ในกรณีที่เรา ไม่ใส่แท่นน่ะเราก็สามารถที่จะผสมมือได้ จับถืออย่างนี้ผสมได้นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาอยู่บนนี้ อย่างนี้นะครับ นะ อย่างนี้ เวลา เดี๋ยวเวลาการใช้งานนะ ไอตัวนี้ แล้วก็เนี่ยก็จะมาเสียบ เข้าในช่องนี้นะมันจะมีตัวซ้ายตัวขวา เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะครับ มันจะมี ตัวตะกร้อ ข้างหนึ่งมันจะมีเฟือง ตัวนี้ติดมาด้วย อีกข้างหนึ่งมันจะไม่มีนะครับ ไอ้ที่มันมีสัญลักษณ์ตัวนี้เราเอาตัวนี้ใส่ไปตรงเฟืองนี้เลย อีกอันหนึ่งใส่ข้างหนึ่งนะครับอย่างนี้ แล้วเราก็มาตั้งบนแท่นอย่างนี้ ค่อยๆใส่ลงไปนะ ให้เฟืองมันขบกันพอดี ไม่ลง ลงแล้วประมาณนี้ กดอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองมาผสมแป้งทำเนยกรอบที่โดยใช้เครื่องนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มผสมแป้งทำขนมเนยกรอบแล้วนะครับ อันดับแรกผมตอกไข่ ลงไปที่เครื่องก่อนนะครับ นมสดคาร์เนชั่นนะครับ อันนี้ปั่นไข่กับนมแล้ว โดยใช้ความเร็วรอบที่ มันเป็นความเร็วที่เบอร์ 1เนาะเนี่ย เบอร์ 1ผมจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมาก น้ำ ผมตักใส่ถังไว้แล้วนะ 2,500 มิลลิลิตรหรือ2 ลิตรครึ่งนั่นแหละ ผมก็มาแบ่งใส่ เทแป้งเนยกรอบลงไป ค่อยๆเทนะ เริ่มฟุ้งเหมือนกันนะ จากนั้น รอครับรออย่างเดียว รอให้แป้งเนียน หลังจากที่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ได้แอบไปจุดเตา มาเรียบร้อย มันก็กลับมาดูที่เครื่องนะ มันก็จะ ได้แป้งแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเอาแป้งที่ผสม จากเครื่องนี้เอามาผสมกับน้ำในถังที่เหลือนะครับ แป้งที่เราผสมด้วยเครื่องจะแตกต่างจาก แป้งที่เราผสมมือเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่า มันจะไม่มีเศษตะกอนของแป้งเหลือเลยนะครับ หลังจากที่เรากรองลงไปแล้วอ่ะ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเครื่องผสมแป้ง ใครที่สนใจนะครับ เครื่องก็ทักเข้ามาที่เพจบ้านป้าจันสร้างอาชีพได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ ใครที่มีคำถามนะครับ เกี่ยวกับการทำขนมเนยกรอบ ขนมโตเกียว การใช้เครื่องมือ การ ซื้อเตา ซื้อแป้งนะครับ ทักเข้ามาถามได้ที่เพจบ้านป้าจันสร้างอาชีพนะครับ หรือเข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ www.banpajan.com นะครับ สั่งซื้ออัตโนมัติได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ และในแอป Shoppee สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ ส่งสินค้าทุกวันครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ